ติ้ง
แวนแวน
ยูรี่ยังไม่มีแฟน
แฟนมีตติ้งก็คือแฟนคลับมาเจอกัน
แฟนคลับมาเจอกัน ป๊า
ว่าอะไรเบียน
คนดูพันห้าครับ
ประมาณเนี่ยเดี๋ยวปิดกันดู
อยู่เริ่มขึ้นแล้วเอ้าถ้าบักเบ็ดอะไรนี่เก้าร้อย
เขาไปหนักหนักเขาบอกเขาไม่บอก เขาเป็นคนเป็นคนอยู่ได้ที่
เปลี่ยนเอิดเติดแล้วไปเดินนี่มันนี่เต็ม
ล้น
จังไหนก็เต็ม จำมืออยู่ที่ประการไหนบ่
เงียน อันนั้นแห้งอะไรอันนั้นแห้ง
ทางแคบๆเลย
อาร์ตเบียดไปที่ห้องไงจะได้หนีมึง
ไงไก่ซ้ำมอน้ำมูแล้ว อีกสองห้อง
ไม่เราไม่ใช่มาลำหมู่ค่ะเราไปคอนเสิร์ต กินน้ำยังไงนะ น้ำอะไรนะ อ๋อนึกว่านึกว่ากินตะเวนกันดอก
น้ำใหญ่
จะร้องไห้ จักสิเฮ็ดหยังเนี่ย นี่ตนเล่านี่ตนบอด
ไปไหน
ก็สิให้
จักสิบริหารฟินครับจักสิบริหารค่ายโตเกียว
เออ
จักสิบริหาร
เออ
คาเฟ่ แล่นตำนาตำลังจนมาเสียขาดเบิด
โอ้ว่าสิให้เรื่องยัง
จะรู้ตนให้
เดี๋ยวฟินเบอร์หมูกระทะอีกเลยแค่ไหน
หมูกระทะอีกตัว
หมูกระทะอีกนี่ผมสิบ่ได้เป็นนักร้องบอดนะ ไปยืนร้องขายไปหรอก
แต่บอกว่าเฮ็ดไปเพื่อนแล้วบุมีงานทำกับไปลองเพลงหมูกระทะน้องฟินขับไปตัวไปที่ไป
เมื่อกี้หนูก็เคยไปได้ค่ะไปลองอันอยู่ร้านหมูกระทะเนี่ยค่ะ
เอาเสียงหรือว่าเศร้า
แต่บอสเปิดอีก
รวยลอยล้านพันล้านใจเสียขาดมูนุยปุย
วันนี้ที่เราใหญ่จริงๆเพราะเรา อันนี้ปี ฤดูกระด้าก็จะใหญ่กว่านี้อีกเด้สักอีกห้องนึง เอามาเนี่ย เอามา
มาครบวันนี้
มันนี่แกไปล่ำ
เขาเราเขาบอกยังข้างตะเวนดิ
สองทุ่ม
ใช่ค่ะ เร็วมากค่ะ
เขาจะสิได้จวดไง
ไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยว
ป๊าดเวทีไหม แมนได้เลย พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับผมจังใดกะ รีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับป๊าด รอบนี้แบบ ล้นเลยพี่น้อง เมื่อเราเอาฉากมาใส่เต็มหลังจากที่บ่ได้ใส่มาดุน ถ้าเขาขางนี่บ่ได้ใส่ได้พี่น้องนี่นี่นี่ มองนี่ สีบ่มี ฟอร์มบ่ได้เพิ่มนางลานครับผมตอนนี้คือเพิ่มแล้ว เคียงเสียงกะ เพิ่มมาอีกหก เสียงเสียงเพิ่มมาอีกครับผม จังไหนกับฝากให้ด้วยครับฝากซื้อบัตรจองตั๋วกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหน้างานวันนี้ฟรีเด้อครับผมย้ำอีกทีพี่น้องหน้างานวันนี้ฟรีครับฝากมาจองอ่าจับจองที่นั่งได้เด้อครับผมแต่คืนนี้เรามีนัดที่กลุ่มปิดนะครับซื้อหนึ่งดูได้ถึงสองครับผมนี่ครับเมื่อมีเข้า
ครับผม ซื้อหนึ่งดูได้ถึงสองครับ
เออ
นี่มันนำเสนอ
อ๋อเนาะ
ต้องต้องซื้อบัตร
เวลานี้มันก็ไม่ต่างมากแต่เราก็อยากให้มันรู้ว่า
มันนี่แข่งเสียงเขาจับเต็มเลยมันนี่
เอา
จับเต็มนี่
เป็นไงบ้างครับวันนี้ กับเรื่องเสียงเรา
สำหรับเครื่องเสียงเขาจัดเต็มครับมันแต่ว่าถามบอสมาเป็นอะไรครับมันนี้เวที
เออ เมื่อนี่ถึงใจไฟแล้ว
เออที่ใหญ่
เวที
เตะฉากไฟพร้อมนี่ถึงใจแล้วมันเตะเพิ่งเต็มระบบเธอแรกนี่นี่เป็นอันฉากไฟนะ
เอาผ่าดำก็ยังกับพวกฉากนี่ตีนเหเลยนี่
เออเราเห็นตีบดอก สองสามร้อยงานรออยู่ข้างหน้านั่นน่ะโอ้ย มีอะไรก็คุยกันเดี๋ยวคืนนี้โทรหาเดี๋ยวคืนนี้โทรหา
อ่า เอฟ ซี มันมาเลยพี่น้อง ก็ขึ้นอย่างน้ำเสียเราอยู่เด้ ไปบูป้า บักเล็บแมวพี่น้องเสียขาดมุนนุยปุยเหมือดโอ้
ไปเบิ้งรูปไปเบิ้งสายพารูปเนี่ย อะไรอยู่บอก
เมียนศาสตร์พอดี อันนี้ศาสตร์ครับผมพี่น้อง พวกเราก่อนหินมาใส่รถก็เหยียบมุนอุยปุย อันนี้ของเจ้าภาพผมขออนุญาตเหยียบไม่เด้อครับเบิ้ง ไล่ซีจองครับผม จองเจ้าภาพ เจ้าภาพพระศาสตร์ เจ้าภาพไปเต็มนี่พอดีพี่น้องเพิ่นว่าอยากไก่เพิ่นว่าเคียงเสียงโตเกียว ดังเนี่ยนะเอิกเพิ่นว่า อืมไปดูกันเยอะๆนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยเด้อครับผมพี่น้องฟรีเด้อเหมือนแรงงานฟรีครับผม หน้างานคือฟรีนะครับผมเบิ้งเดินโหลด เดินกว้างดีตะไนทึ่งฟรีพี่น้องเรายาปลาปิ้งหาซื้อกินเองครับผม สภาพเพิ่นใจง่ายจันในเบิ้ง จันในแบบส้มปี้เลยครับผมสภาพใจง่าย โอ้ยเป็นหวัดกับท่านเศร้าอยู่ สะอ่อน เพิ่นยังมาที่เพิ่มอีกอยู่ครับฤดูกาลหน้านี่ ฤดูกาลหน้าจะเพิ่มนะครับฤดูฤดูไปฤดู ฤดูกาลหน้าจะเพิ่ม เพิ่มอีกสองห้องครับพี่น้อง ฤดูกาลหน้าเพิ่มอีกสองห้องในภาพเบื้องเวที ไฟหลายแห่งพี่น้อง ไฟหลายก็ดีเลยครับ ดีสำอ่าดีสำหรับคนเบิงหน้าเวทีครับมันงาม แต่ว่าเทิงเวทีผมอยากบอกอยู่ มันนี่ฮ้อนครับเลยสวัสดีอาจารย์ผู้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ซอยมือมีเข้า ส่วนดีละนาย ที่ม่านกับซอยกันดีครับผมพี่น้อง ดีหรือโตเกียว ไม่นี่ซอยกัน อันนี้พระเยเดนะครับผม อาจารย์เดครับมือกีตาร์ มือเราเร็วเร็ว มือเราเร็วเร็ว เอาเมีย มีการโดนครับผม คือพิงที่ซื้อกับงวย อาจารย์นักดนตรีเขาครับผม ป้าซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับพี่น้อง อาจารย์ดำเลย นี่อันนี้คู่ผมแม่ครับสอนผมตีกลอง เอ่อซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับพี่น้อง วันนี้จัดเต็มระบบแม่งเบิ้งขันไว้ที่ อยู่ชุมแพนะครับผมบ่ไกลจากเมืองครับพี่น้อง ห่างเมืองมันสองสามโลแหละมั้ง หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแค่ปากซอยเลิศ เบิ้งไฟรถครับไฟก็เพิ่มนะครับวันนี้ ไฟเพิ่มปกติผมมีขายนี่มันนี่เพิ่มครับ เต็มสวัสดีอาจารย์เบนซ์ครับผม เบิ้งไฟเข้าหวานเพิ่มไฟกันมาอีกยังอยู่ห้อนตื้มกัน
วิวดีครับบรรยากาศ เขาแสง
วิวทางหลังก็เป็นภูเขาครับพี่น้องเลื่อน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  นี่อาจารย์นักดนตรี นี่นะหนุ่มไฟแรงครับ สู่น้ำกันครับยุพี่น้อง ฤดูกาลนี่งานหลายแห่ง คิววงใหญ่ประมาณสองร้อยกว่างานนะครับ วงใหญ่เฮาตอนนี้ งานเขาหลายแห่งช่วงนี้มีแต่วงใหญ่เลยครับเพราะว่าเขาจะเห็นวงใหญ่เฮาแล้วคุณภาพมันแบบ เอ้า ปกติ คือคืออันนี้แหละว่า เอา แต่เขายืนอยู่นี่อยู่บ่วะ จานเท แต่เขามันไม่ได้ยุ่งสิเลยเนาะ แต่เขาไม่ได้ยืนยุ่งสิเลย แมน แต่เขาก็ยืนอยู่พี่เด้ เออว่ะ เฮ็ดดีเฮ็ดดีแต่เขาก็ยืนอยู่ในอยู่เนี่ยทุกมือนี่ยืนนี่ติดลำโพงไอ้นี่ เออว่ะ ป๊อด ไงไงไงไอ้ ถือใจ เหลืออีกสองห้อง
ตอนนี้สิบ มีสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดก็มี
วันนี้ใส่สิบสองเลยป่ะนาย ฉากไม่ยังงามป่ะนี่ เลี้ยงฉากพี่น้องมานี่เลี้ยงฉากบอสตอนนี้บอส เพิ่นกำลังออกแบบบอกเลยว่าฉาก ฉากบ่คือไผแน่นอน เออ ยังบ่ทันได้ติดครับกำลัง อันเพิ่นกำลังติดนะครับดิเพิ่นกำลังติดครับผมใจเย็นนะครับผม หางเครื่องหางเครื่องเฮานี่สิเป็นแบบฟรีแลนซ์อยู่เด้อครับผมเพราะว่า ยังไม่ลงตัวนะครับหางเครื่องบอสกำลังสิเปิดรับสมัครเฮาก็สิได้เช็คไปเรื่อยเห็นเพิ่นติดเฮาก็ ถ้าไม่ติดเราก็เช็คมาถ้าติดเราก็เช็ควงไม้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเช็ค แต่ก็พยายามครับผม <coughs> พยายามแบบไม่โอ้ ถือใจ เอฟ ซี จานต้อม คอยเตะลงมานี่ พยายามไม่ได้ถือใจ เอฟ ซี ครับผม บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังครับ รีบๆซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับเมียนครับผมก็รอตอนนี้ผมก็รอ ทุกคนรอแดนเซอร์หญิงหมดตอนนี้ เอออาจารย์เมื่อไฟมือเวทีมันก็ถ่ายอยู่ครับเพราะได้มีกำลังใจตั้งเวทีเราคนว่า เบื้องแรกก็ซุ่มก็ช่วยเออ โดยเฉพาะ <laughs> อาจารย์ลังครับผมไม่กระถางเมื่อไฟครับผม เงียแต่เงียแต่ละพี่น้องวันนี้อากาศร้อนมากครับผมอากาศร้อนแห้ง ถ้าไหนก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับผมอย่าป้าไป ฟังเครื่องเสียงนะครับผม มื้อนี้เต็มโว้ กลับบ้านมาพี่น้อง เต้น ไปเปลี่ยนหัวเขียวมา สิว่าเว้าดูว่าเก่าบ่บัน โทษนะครับผม อากาศร้อนแห้งพี่น้องบ้านตัวลำโพง มีเต็ม เต็มฟืบเต็มฟืบ เอาลองมึงงั้นมึงกันเอาปรองปองแปงกันอาจารย์ เออ เออเฮ็ดอันเฮ็ดก็ยังอันตะกี้ไหนแม่ปงปงปงแม่ เออ มาพี่มาพี่ นั่ง เสียบครบหรอบ่ คือเฮ็ดสองสามอัน
ใส่
อยู่หลัง
โอ้เบิร์ด
เอาไปเบิ้ง มามาฟังเศร้าพี่น้อง ไอ้นู่นนี่ครับ บ่าวผู้ไทยครับวันนี้บ่าวผู้ไทย ผู้ไทยผู้เล่าโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า กำลังกำลังสิพี่น้องสบายดีโดย มาฟังเบิ้ง
เอาเอาเอฟเฟกต์ที่ใส่มาปล่อยเลย
เออ คือยังมาล้ำอยู่ไว้บัดนี้ เต็มระบบ บรรยากาศ เนาะ